สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเจ็บคอสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พวกพ่อกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เฮากับพาพี่น้องลุยป่าหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดหยัง
ใช่ เห็ดหาด
ไม่ได้กินหลายดอกเลย
หืมเห็ดหาด
หาแดงบ่
อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หาเฮ็ดพี่น้องมื้อนี้
เห็ดยังเฮ้ย
ใส่เป็นเห็ดละโงกเหลืองอันนี้
เห็ดยาคู
อืม โอ้โสม
ฝนตกหลายมันเลยอันนั้น นี่เด้นี่เฮ้ยสองดอก สามดอกคันบ่เถา นี่พี่น้อง เห็ดยาคู
อืม โอ้ยมันเฮ็ดอยู่
ได้ดอก เอาไม้จิ้มเอาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถือผ้าถือเสียมเพราะว่าพ่อกับแม่น้องแทนเขามาสู่ เฮาอยู่บ้าน
ฝนตก
นี่เฮ้ยเฮ็ดอันนี้เฮ้ย ช่องดอก
เดี๋ยว อืม
เฮ็ดแดง
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดกินเอาโลด เด็ดเอาในตีนขี้ดินมัน มันจังบ่เท่า
อืมเฮ็ดกิน
แมน
เขาเลือกทิ้งเลยนะ
อืม
เนาะ เอาไปซื้อ
สิไปดึกถิ่มน่ะใด
ไปจับเบิ่งเขาบ่เห็นจางเขาบ่
เฮ็ดละโงกยะคู่
มันดอกใหญ่กับไข่หรอบ่
ดอกเข็ดพี่น้องเอ้ย
นี่คือเห็ดละโงกเหลือง
มานอยู่ได้พี่น้องใส่เบิ่งเฮ้ย นี่เด้ หากะมา เสาเอิญก็มาพี่น้อง
ไปดีพี่น้องเต็มกระตา
เต็มกระตาสัตว์ น้องอันนี้ก็มาผุดเห็นแตะลังแบบแบบ พอน้องแทนก็แม่น้องแทนก็มาหากจะอยู่ทางใด ผุดน้องอันนี้อีก เบิ่งกระตาน้องอันนี้คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย กล้วยปรุงเลงปรุงเลงเนี่ย ไป ใส่ไข่อันไก่ป่านะ
กินมาเด้อนะ
นี่น้อยหนึ่งบ่จัก เสียมาเปลี่ยนกับเห็ดไข่เชาเอิญ
อืมเปลี่ยนแล้ว ของเราบ่ได้ว่าน้อยใหญ่
ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง เน่าบ่เทศกัน มันพ้นตกกระดอ ผู้น้องอันนี้ก็ชอบเอิญเก็บเห็ดแหละพี่น้อง อ้าวไข่เห็ดละโงกเฮา เอามาเปลี่ยนกับอันเฮ็ดไข่เฮ็ดไข่เฮ้ย
ทำได้มาเบิ่งก่อนทำนี่อยู่
เห็ดละโงก
อันนี้มือเธอนะ
นี่เด่น
โอ้ย
โอ้ยว่าสั่น
ตัวใหญ่ทองหอซะ
เอา
เอามือจิ้มเอามีดก็บ่ได้ถือ แต่บ่ใส่ปัญหาเสาเอิญว่ะเนี่ยแต่มันบ่มี เฮ็ดหน้ามอง เฮ็ดหน้าเหละเฮ็ดหน้ามองเฮ็ดหลังเหละแหละเอิ้นบ่คือกันพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ เฮ็ดหยังซะอัน เฮ็ดหยังเฮ็ดแดง สามดอก สองจูมจูมหนึ่งกับหนึ่งดอก
จำหนึ่งบะ
เห็ดยาคู
อืม อืม
เห็ดหยังสะเฮยนะตัวนั้น
ไป
นี่ในหมองใบไม้ปก
อ่ะให้ทั้งหมดเรื่องนี่แหละ
หมุน แม่นบ่ จูมมัน
อืม ตัว
จูมมัน
อืมนั่นแหละ เต๊กเต๊กเต๊ก
เฮ็ดหยัง
นั่นแหละ
หึ
นั่นแหละ นั่นแหละ
อืม ดอกงามอะไร เฮ้อ
เอาครับ โอ้ย
เห็นอะไรดอกนะ
นี่ใช่
ยี่ลูก
เป็นของเฮาเฮ้ยดอกบางใหญ่หนึ่งไม้ไว้เฮ้ย
น่ะ
ซอนนี่สิลงเฮ้ย
น่ะก็ให้ละโงกนะ
เอออันน่ะนะบ่ลึบ่ยั้งเลยนี่สิลงเรา
เออ เห็ดละโงกผู้ หาช่วย ในเด็ดดอก
เฮ้ยละงงนี่นี่นะนี่มาเอานะแม่
มันแตกเลยนี่ ว้าเห็นอะไรดอกไงนั่น พวกนี้เนี่ยสิเต็มกระต้าเลย
อัดหน้าอัดตาพี่น้องน้องอันนี้ แทบบ่มีแดดมีนาย
อืม
อืมนางว่ะ
มึงเอาอะบวมได้อยู่ เอาเสื้อเลย
ซองกระตาสะเอิญก่อน ในใช่นี่กระตาน้ำให้ซองนะ ปาดพี่น้องฮะก็ได้เฮ็ดสิหาดอก อัดหน้าอัดตา
สบายดีพี่น้อง เฮ้อสองคนยังบุพอกัน
สองคนยังบ่พอแกงนางว่ะ เฮาพอแกงแล้วได้เฮานะ นี่พี่น้อง
โอ้ย เฮ็ดกะฝนตกห้ำหลายอยู่จนบ่ใหญ่ ฝนตกห้ำหลายเฮ็ดได้ขนาด
ใช่ เฮ็ดขาเฮ้ยมา คันแม่นคันบ่ตัว
น่ะดอกหนึ่ง
เฮ็ดขาอะไร
มันด้วยสัตว์ดอกหนึ่ง
ใช่
โอ้
เออเอา
อ่า
ดอกเห็ดพี่น้อง เห็ดหน้ามองบ่ หึ
เฮ็ดจังนั้น
เห็ดหน้ามองเบิ่ง
บ่แม่น
เห็ดเหลือง ดอกงามๆพี่น้อง
โอ้เฮ็ดอะไร
อย่าอย่าอย่านั่นนะ
มีแต่ใครเห็นละโงก
เออไข่ของข่อยน่ะ
มีซีชั้นขึ้นมาแล้วกระตาเธอ กระตาน้องอันนี้มีแต่ไข่ ไข่เห็ดละโงก
ไม่ใช่นี่ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ยันเขาเอาอีกเคยเห็นละเด้วฉันดอกงามๆพุ่นนะเด็ดออกแหน่ตีนขี้ดินมันนะ จูมมันเออ เอามาเห็ด
บ่แม่นเฮ็ดดินบ่
อืมดีดอกใหญ่ดอกเดียว
สอง
สองดอก
เงียบ เงียบกัน
เก็บทำไมเอิญ
โอ้ยหมุนบ่เจ้า
อืม จีบลงเลิกๆแหน่ได้น้อยเดียวหนึ่ง
อืม อืมแต่เลยเสียดายดิ
อืมจุ่มงามงาม พอแกงแล้วบัดนี้
ประมาณนั่งเลยจังเดียว
มันคือได้จุ่มเดียวนี่ เอ้า เก็บรถ
อืมจุดหน่อย เอาทางกับพ่อบาย
มันออกตามเงินหินเนาะ ตามพลานหิน
เอ้ยเฮา
เห็ดละโงก
ของเฮาเพราะว่าห้อยเดือกินจนเบิด โอ้ย รูปแลสั่นกระจูมบักใหญ่แล้วเฮาก็ได้
อันนั้นแม่ค้ามันนะ เห็ดแดงนะมันเถาบ่
ถึกแล้ว
เก็บเอาไว้ไหนเฮ้ยชาวเอิญไปเก็บเอาเบิดเลยพวก
มาขึ้นซะ นี่
มันเถาบ่ เลยพี่น้อง จูมเห็ดละโงก
ง่ายแหละ มา เสียสละเปลี่ยนดอกง่ายๆนี่
ใหญ่เบิ้น อันนี้ผัดอันย่านเขาเก็บเอาเฮ็ดพี่น้อง
ใช่แล้วก็เก็บเอาถังมันจะมีอะไรนะ
อ่าคลิปเอาเลยนะเฮาใส่กระตาเฮาได้
ไม่ใช่ ช่องดอก
ลงไปเอารถไปเอารถ เขาสิเอาก่อน
อืมสามจุ่ม สองจุ่มกับหนึ่งดอก เออ บ้านกระสร้าง ทางใดนี่ ดอกใหญ่อยู่
มันใหญ่กว่า
เออสั่งกันหยุดละพี่น้องทางน่ะ นี่ใช่ เออต้องมาทางนี้เสียไป นี่พี่น้องอยู่ในเป็นเป็น ใส่เอิญ
หน่อยนึง
เอออันนี้เฮ็ดมึงนี่
บานอยู่นะ ผูกคอแล้ว
เจ็บนะแม่เอิญ
ดอกบานนะคะอันนี้นะเขาไปเอารถเอิญกูบอกเขา เพื่อนแต่ต่อสิ
เอ้าเย็นเต้นช่องดอกผู้ได้หันเนาะ
อืม
เฮ็ดละงูพี่น้อง เสียแต่มันบานเนาะก็มันจูมในห้วย หมุนเข้าไปเอิญ คันเต้นตอดกระบอกในเด้อสิได้แล่นก่อน อ้าว สีมา
แต่ทั้งมันแปดหัดบอกเขาเนาะ
อืม มาความหก นางหมุนเฮ็ดพี่น้องหกนางก็บ่ได้ว่าหกได้คันเห็นเฮ็ดนะ
โอ้ย เดี๋ยว จะสั่งเอาแต่ดอกวันนี้แหละ
เอาแต่ตีนมันก็หักออกมาหักออกใส่กระตาเลยกะเอาดอกมันว่างมันจังบ่แตก นางนางเริ่มมีสีสันเลยได้กระตานางนะ
อืม เอ็น เดี๋ยวเอาได้นี่ อือฮะใส่กระต่ายลูก เนาะ
สิมาเบิ่งเฮ็ดน้ำซอเอิญพี่น้อง เฮ็ดยาคู่บ่เอิญ
เออ
เฮ็ดยาคู่พี่น้อง นี่ จุ่มเดียวหาดอก เก็บเอิญเก็บ จะน้อยมือที่สี่สิมา
โอ้ยดอกเฮ็ดนะ โอ้ย
หมุนเบิด ได้ยังไปหาเขี่ยใหม่ เอาอีกพี่น้องตีนมันเอาออกเดี๋ยวว่าผ่าอ้อมมันน่ะ
อันนี้นะ
อืม
ตรงตรงนะ
อืม มันบานพอแห้งยังสิเอาผ้าอ้อมมันไปนำ นั่นน่ะได้แต่เฮ็ดละโง่พี่น้อง ได้เฮ็ดไข่เลยไปหาเปลี่ยนเอาเฮ็ดละโง่เฮา มาไกลพี่น้องเอ้ยฮอดคึมพี่ ขี่รถมาเอามาท้อนกระตาเฮ็ดน่ะ กระตาเฮ็ดแม่น้องแทน
ว้ายสองคนพ่อกับตาเฮาจะ
กระตาเขาใหญ่เฮ้ยกระตาเขาน้อย
บ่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 
บ่มานปานใดพี่น้องเอ้ย ของเฮา ของแม่น้องแทนของเฮา
สองคนนั่น
ของน้องอันนี้กับน้องเอิญ
ใช่ที่ละโงกเฮาเลยอันนี้
ใช่เห็นละงงเฮาอีกเลย้
แล ว
เอาแล้ว ลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุ
เฮ็ดพี่เบื่อได้อันนี้นะคือเอาอันนี้นะ
เออ
คนสบายด
แลกกันบ่ เอาให้พี่เบื่อ
ี เฮ็ดพี่เบื่อวัดเก็บไปใส่กระตาเจ้าของไม่สั่งเห็ดแทนอ่ะ
อามา